อ่านต่อนะครับ กระบวนการขยายตัวนะครับ เป็นกระบวนการที่ enthalpy คงที่ มันก็จะเป็นเส้นแนวดิ่ง ถ้าอยู่บน pH diagram นะครับ ไม่มีความร้อนดูดซับเข้าหรือว่าคายออกนะในระหว่างกระบวนการขยายตัวอันนี้นะครับ ที่วาล์วลดความดันอันนี้นะครับ ของเหลวก็แค่ผ่านทะลุวาล์วไปนะครับ ของเหลวก็ไหลผ่านวาล์วไปทีนี้เนื่องจากการลดความดันที่วาล์วอันนี้เนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการลดอุณหภูมิเนี่ยควบคู่กันไปด้วยนะครับของเหลวบางส่วนก็จะ flash off นะครับ ของเหลวบางส่วนก็จะระเหยพรึบขึ้นมากลายเป็นไอนะครับ เพื่อที่จะดึงพลังงานนะสำหรับการทำความเย็นอันนี้นะครับ ก็ไอ้เรื่อง flash vapor อันนี้เนี่ยเราอธิบายไปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ย้อนไปดูได้นะสัก 3-4 คลิปก่อนหน้านี้มั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยปริมาตรของไหลนะครับ มันก็เลยจะเพิ่มขึ้นนะที่วาล์วอันนี้นะครับ ก็เพิ่มขึ้นตามปริมาณของ flash gas ที่มันเกิดขึ้นนะ แล้วมันก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าทำไมเราถึงเรียกวาล์วนี้ว่า expansion valve นะ เพราะว่าของไหลที่ไหลผ่านอันนี้เนี่ยปริมาตรมันขยายขึ้นนะครับ เราก็เลยเรียกวาล์วนี้ว่า expansion valve เนาะเดี๋ยวพูดย้ำอีกทีก็ได้นะครับ คือตอนที่ของเหลวอ่ะของเหลวอิ่มตัวมันออกจากคอนเดนเซอร์ใช่ไหมเราต้องการลดความดันเพื่อลดอุณหภูมิลงใช่ไหมครับ อันนี้พูดถึงของจริงก่อนนะตรงนี้เนี่ยความดันมันสูงนะครับ เนี่ยระดับอย่างเงี้ยครับ ประมาณแบบ8 บาร์อะไรเงี้ยนะ ก็เหมือนกับมีแรงบีบอัดมันนะครับ ให้มันคงอยู่เป็นสภาพของไหลได้ของเหลวได้นะครับ แต่พอมันวิ่งผ่านวาล์วความดันตกลงเนี่ยอยู่ๆคือมันเหมือนกับอยู่ๆก็ไม่มีอะไรมาบีบมันอีกแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นพอความดันมันตกลงจาก8 บาร์ลงมาเหลือแค่ไม่ถึง1บรรยากาศเนี่ย มันก็จะมีไอบางส่วนที่คงอยู่เป็นของเหลวไม่ได้ มันก็ต้องแฟลชขึ้นมาเป็นไอนะครับ นั้นตอนที่ออกมาตรงนี้เนี่ย เวลาเราดูบน pH diagram เนี่ยเราจะเห็นว่าของเหลวอิ่มตัวความดันสูงเนี่ย พอมันลดความดันลดอุณหภูมิผ่านวาล์วลดความดันมาเนี่ย มันลงมาในแนวดิ่งใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีการเพิ่มหรือลดความร้อนใส่เข้าไปในตัวน้ำยาเนี่ย แต่ว่า ตอนอยู่ที่ความดันสูงมันคงรูปเป็นของเหลวได้ แต่พอลดมาเป็นความดันต่ำปุ๊บเนี่ย มันไม่มีอะไรบีบอัดให้มันเป็นของเหลวอยู่แล้วเนี่ย มันจะมีบางส่วนแฟลชขึ้นมาเป็นไอ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามันมาอยู่ในย่านที่เป็นของผสมเนาะ โอเคไหมครับ อันนี้คือคำอธิบายของเขาเนาะ ตรงนี้ นี่อ่านต่อ นะทีนี้มันไม่มีความพยายามที่จะrecover energy ก็คือ มันไม่มีความพยายามที่จะเก็บกลับพลังงาน จากกระบวนการ ขยายตัวอันนี้นะครับ คือในวัฏจักรคาโนเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น turbine เล็กๆอันหนึ่งนะเพื่อที่จะ เก็บกลับพลังงานมาก้อนหนึ่งก็คืองานจาก turbine นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่มีความพยายามจะเก็บกลับพลังงานส่วนนี้มาหรอกเพราะว่ามันน้อยมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การใช้ turbine นะซึ่งในอุดมคติวัฏจักรคาโนมันมีนะครับ แต่ว่า พอเป็นของจริงเนี่ย มันไม่มี turbine นะเขาไม่ติดตั้ง turbine กันเพราะมันเล็กแล้วก็ไม่คุ้มนะครับ พลังงานได้นิดเดียวแต่ว่าต้องมาบำรุงรักษาอุปกรณ์เพิ่มอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาไม่ทำกัน ผมก็เลยบอกว่าจุดนี้ก็เป็นจุด ที่2นะครับที่เบี่ยงเบนไปจากวัฏจักรอุดมคตินะ งานที่ มีแนวโน้มว่าจะเก็บกลับมาได้เนี่ยก็แทนที่ด้วย สี่เหลี่ยมที่แรงเงาไว้ ในรูป 2.5 นะครับ ในอุดมคติตรงนี้เราจะได้งานกลับมานะครับเราจะได้งานกลับมาเป็นงาน turbine แต่ว่าของจริงเนี่ย ของไหลมันไหลผ่านวาล์วไปเฉยๆนะครับ แล้ว ถ้าไม่มีการเพิ่มหรือลดความร้อนเนี่ย ยังไง entropy ของกระบวนการเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางที่เพิ่มขึ้นอยู่เสมออยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นกฎข้อที่2นะต้องไปทบทวน thermo นั้น ใต้พื้นที่ใต้กราฟของ TS diagram เนี่ยมันก็จะเป็น พลังงานนะนี่ก็จะเป็นพลังงานก้อนที่ ต้องยอมทิ้งไปนะเนื่องจาก วัฏจักรจริงอ่ะ มันไม่มีการติดตั้ง turbine เหมือนกับวัฏจักรคาโนที่เป็นอุดมคตินะครับ เรื่องพื้นที่ใต้กราฟนี่ก็ ถ้าไปทวน thermo มาเนี่ยตรงกฎข้อที่2เนี่ยเราก็จะรู้ว่าพื้นที่ใต้กราฟของ TS diagram เนี่ยเอาจริงๆมันเป็นพลังงานความร้อนด้วยซ้ำไปนะ แต่ว่า ก็อันนี้ก็ พูดถึงในแง่เนี่ยพลังงานก้อนนี้ที่เราจะเก็บกลับมาได้ก็ไม่มี ส่วนการอัดเนี่ยตรงนี้ เราก็ต้องใส่พลังงานเพิ่มเข้าไปนะครับ ตามที่เขาอธิบาย นั้นก็อันนี้ก็เป็นอันจบหัวข้อไหนเนี่ย อันนี้เป็นหัวข้อ Vapor Compression Cycle ใช่ไหมอย่างง่ายเนาะ อ่ะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปพูดถึง การพิจารณาในแง่ของการใช้งานจริงนะในทางปฏิบัติ แล้วก็ค่า COP หรือว่า สมรรถนะการทำงานของวัฏจักรนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนปิดคลิปก็ย้ำเหมือนเดิม วิชานี้มันเป็น refrigeration เนาะ เพราะฉะนั้นการที่จะมา พูด thermo แบบเหมือนพูดซ้ำทั้งวิชาอย่างนี้มันก็ ใช่ที่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไป ทบทวน thermo เอาเองแล้วก่อนที่จะมาเริ่มเรียน refrigeration อันนี้เขาก็ทบทวนเร็วๆ แล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ย โอ้โห ทบทวนแบบ สั้นมากๆนะ เพราะฉะนั้นต้องรู้ดีพอสมควรเลยแหละ ก่อนที่จะมา ดูเรื่อง วิชา refrigeration ต่อไปเนี่ยนะครับ